นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจาร a n a s a m p น n n o sukato l วิทูอ t u a ต u t t a r o purisatham มาสาราธิสัตถาเทวมนุษย์สานพุทโธพคะขาติสวะขาโตภระขาวตาธรรมโมสันทิิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญโกปัจจัตาเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโน ภะคาวัโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคาวัโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคาวัโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคาวัโตสาวกสังโฆยาทิทัง

สัพเพสัตตาอเวราโหนตุอัพยาปัชาโหนตุอานิคาโหนตุสุขีอัตตานะปาริหารันตุสัพเพสัตตาสัพพะทุกขาปมุนจันตุสัพเพสัตตาลัทธสัมปาติโตมะ วิคัจฉันตุสัพเพสัตตากรรมะสักากรรมะทายาทากรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารณะยังกรรมังกาิีสันติกันละยานังวะปะปกังวะตับสทายาทา ขวิตสันติทุกขโตทุกขธานันติวัฏติพุทธานหิเวเรนะเวรานิสัมมั ตีทักุธาจานังอเวรินะจะสัมมันติเอสาธรรมโมสานตโนพุทโธพุทธังรักษาธรรมโมธรรมังรักษาสังขสังขังรักษาพุทโภพุทธังอรหังธรรมโมธรรมังอรหังสังขสังขังอรหังพุทโธพุทธัง การหาธรรมโมธรรมการหาสังโฆสังขังการหาอายุวันโนสุขังพลังภวันตุเมนาสาเปเสภุรุอาการปริปัตตัปริคันตังมาจุราชาณาสติมาจุราชาณาปาสติสุญญโตโลกะอเวคาสุ สัทสัตโตอัตตานุทิพทิ้งอุหันจะเอวะ มาจุตารโสยาเอวังโลกังอเวขันตังมาจุราชาณปาสติมังสัจจวาจังอาทิธามิทุติยามปิมังสัจจวาจังอาทิธามิตาติยามปิมังสัจจวาจังอาทิธามิโยทันเทนะทันเทสุอาปทุ เทสุธุสติทัสสนามัญตาระทานังขีตปามีวานิขาดชาติเวทนาพารุสังขานิงสรีราชจัเพทนาคารุกลงวาปิอาภาทางจิตตะเคปังวะปะปุเนราชโตวาอุปสาขังอาภาขานังวะทารุนางปริคายวะยาตินา โคนางวัปพังคู่นางอาถาวะสาคารนีอาคิธาติปาวโกกายาสะเพธาทุปัญโยนิปัสังโสปัจจิติหันทธานิพิฆเวอามันตยามิโวขยาวยธรรมมาสังคาระ อาปามาเทนะสัมปาเทถาติอายะตถาคตาสปัจฉิมาวาจาอุทิตังโคเตนะภะคะวะตาชาณตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะโอวะทัปาติโมขังตีิคาถาหิสัพพะปาปัสสะอาการนะ กุศลาสุปสัมปทาสจิตตาปาริโยธาปนะเอตังพุทธานาสาสนาขันติป a r a m a n g t a ติติขานิพพานังปรมะวัฏฐานติพุทธานะฮิปปาปิโตปารูปปคาติสามโนโหติปารังวิเหทยันโตอนุปวาโทอนุปคาโตปาติโมเคจะสังวโรมาตันยุตาจะพาตัสมิงปันตันจะสยามนาสนะ อาทิจิตเตจายโยโคเอตังพุทธานาสาสน,นติเมตานิสังสสุตตอาอโถเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภาควาสาวัตถิยังวิหารติเชตาวะเนอนาถปินทิกาสารามิ ตาตระโคภควาพีคูอามันเตสิพิขโวติพาทานเตติเตพีคูภควโตปัจจัดโสสูงภควาเอตทถวจเมตตาญาพิคเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาพาวิตายาพาหลิกตาญานิ กตาเยวะตุกตาเยอนุทิตาเยปริจิตาเยสุสมะราทายาเอกาทาสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทาสสุขังสุปฏิสุขังปฏิโพชตินะปะปากังสุปินังปัสสติมนุสานะปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติเทวตา ราคันตินาสะอาคิวาวิสังวัตถังวากรรมติตุวตาจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิทติอาสัมมุลโหโกลังกโรติอุตตริอัปติวิชันโตพระมโลกุปโคโหติเมตตายาพิคเวเจโตวิมุตติยะ อาเสวิตายะภาวิตายะภาูลีกะตายะยานิกะตายะวาตุกะตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัทธายอิเมเอกาทสานิสังสะปะิกังขาอิธัมมโวจะภะควะ

ิวินาสันตุจเตชะสาชยาสิทธิธนะลาพังโสธิภาขยังสุขังภาละสิริอายุจว ok ันโนจโปคังวุติจยาสวะสัตวัสสาจายุจชีวสิทธิภวันตุเม watu sapa Mangkalang rakan Tu sappat hewata sap putanu Pawinsoti Pawan tumi Hawatu sapa Mangkalang rakan Tu ภเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสะทาโสธิภวันตุเมภวตุสัพพมังคาลังราคันตุสะพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสะทาโสทิภวันตุเม